กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็โจโจ้นะครับ อืม ไม่มีตังเล่นภาคเพย์สี่นะครับ เล่นมันภาคเพย์วันนี่แหละ <laughs> เล่น Arcade Mode นะครับ ความจริงผมก็เคย cast เกมนี้ไปแล้วแหละ แต่นะครับ ผมไม่หยุดเวลา มันรู้สึกยังไงไม่รู้นะครับ มันต้องหยุดเวลาด้วยมันถึงจะสนุก อืม ผมก็จะเล่นเป็นดีโอนี่แหละ ไปเลย มูดามูดา แปลว่าเปล่าประโยชน์นะครับ แหม่ถ้า เมญี่ปุ่นนะครับ มาพากเป็นภาคภาษาไทยนี่อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ คนพากคงจะลิ้นพันกันแน่นอน เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์ <laughs> แหม่ลำพังแกพูดว่ามูดามูดานี่ก็ลิ้นพันกันแล้ว โอเคครับ episode แรก Magician Red เปิดก่อนได้เปรียบ ขี่เงือ โอเค ฟินิกซ์สีแดงเหรอ ทำอะไรได้ ยังไม่เรียก stand ออกมาเลยนะจ๊ะ ซิวซิวอ้าว ว่าจะ perfect ซะหน่อยไอ้อับดุล จึ๊กเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอเค ไม่ได้แดกโอเค เอาเรียกออกมาบ้าง อืมอืม เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้ใช้มูดามูด้าเลย อ่ะ ลองซะหน่อย <laughs> ชีวิตนี่แม่งจกนะครับแหมจกจกเอวเลยทีเดียว เอากันได้กันไป กันทำไม กันทำไม มันกันดีจังวะเฮ้ย เอางั้นก็ไม่ต้องกัน นี่คือหยุดเวลานะครับ คือผมขี้โกงมันเต็มที่เลยแหละ
そして時は動き出す。
<laughs> แหมก็ไว้ใช้สู้กับพวกที่มันชอบกันนะครับ ไม่รู้มันจะกันไปนักหนาทำไม สู้กันไม่ใช่กันโถ โอเค ต่อไป The Fool นะครับ อิกกี้ หมาบ้ากะละมังชอบกินหมากฝรั่งรสกาแฟ อืม จะว่าไปผมยังไม่เล่นโหมดเนื้อเรื่องลงเลยนี่หว่า แต่ก็มีคนเล่นแล้วนะครับ ช่วงนั้นก็พี่กวางเขาก็เล่นลง ผมก็เลยไม่ได้เล่น เปิดก่อนได้เปรียบ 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 เปิดก่อนได้เปรียบอ้า โอเค เรียกมาบ้าง อืม มูดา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  จกสวงนะครับ อะไรคือจกสวง มอบซะแล้วอีกกี้ ลืมดูขีดพลังมันเลย ต่อยเพลินไปนิด อืม อืม เอา เอา ต่อยแม่งอยู่งี้แหละ ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เล่นดีโอก็ต่อยแม่งอย่างเดียวเนี่ย เออ มูดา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  มูดามูดา อืมอืม อ้าวอืมตดอัดหน้ากันอีกนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี อืมเอา เดี๋ยวเวิร์นกลับไปก่อนปามีด ว่าจะปามีดซะหน่อยเอาตาย <laughs> ว่าจะหยุดเวลาแล้วปามีดนะครับแหมไม่ได้หยุดเลย โอเคต่อไปตัวอะไร เคียวเคียวอินนะครับเฮโรฟินกรีน อืม ในตอนในเกมมันมันร้องว่าอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับอินามึงกึกอะไรสักอย่าง
Make up mind.
โอเค fight อืมเอาเอา น่ะเอนามึงกึกอีกแล้ว อ่ามูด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 าเออติดกับใคร อืมอืม อืมเอา เจอแค่มูดามูดาก็ตายแล้ว โอ้ตีตะไคร่อีกแล้ว อืมเอนามึงกึก เอนามึงกึก อือหือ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  เจาะยางเจาะยางเจาะยางเรียบร้อยไม่ได้เจาะยางซะแล้วนะครับก้านคอ เคสดีโอถอยออกมาก่อน เนี่ยแล้วจะวิ่งมาหาหมัดทำไมวะ อืม นี่ ไก่ใช่ไหม ผมทำอะไรเนี่ยเยี่ยเยี่ยเยี่ย เอ็นมึงคือแปดฮิตเลยทีเดียว อืมถอยถอยไปถอยไป หยุดเวลา หยุดเวลาแล้วก็กระทืบมัน เวลาเดินอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ แม่ดีโอนี่มันดีโอจริงๆ แต่อย่าว่างั้นว่างี้นะครับไปไกลๆ เจออ่า โจเซฟโจทาโร่ อืมแต่แก่นี่แก่แล้วแต่ทำไมเก่งชิบหายเลย ครับแล้วก็โบนาเลฟอีกโบนาเลฟแม่งเร็วมาก มาไม่ลองไม่รู้นะครับ เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเอาเอาหลบหลบเถอะตาหลบหลบเอ้ยโอ้โหหมัดพ่อแม่ลูกมึงเอากูตั้งแต่แรกเลย อืม ดูเวิร์น มูดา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  มูดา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  แม่งมันกันน่ะ อืม กันดีเหลือเกิน กันดีเหลือเกิน ต่อยแม่ <laughs> การอีกไหมตาจะการอีกไหม เออจะว่าไปเรารุ่นเดียวกันนะโจเซฟ โจกสวง ใครไม่รู้นะครับผมก็รุ่น พลังขึ้นมนตา อืม โอ้โอไปจุลุด เรียบร้อยนะครับ พูดต่อผมรุ่นเดียวกันกับโจเซฟนี่แหละดีโอเนี่ย แต่บังเอิญดีโอมันเป็นผีนะครับเอ้ยเกือบเกือบเอ้ยเกือบเกือบ ไม่โดนเว้ยมึงจะอามอ้า เวิร์น เออมูดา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 เยี่ยม เออกันดีเหลือเกินกันดีเลยจกสวงเอาว้าว อืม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 สแตนแตกอือ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหอุ้ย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  เออมิดเพอร์เพลเออมิดเพอร์เพลเดอะเวิร์น มึงอย่าเข้ามาใกล้ อย่าอย่าเข้ามาใกล้หมัดพ่อไม่ลูกไม่โดนเดอะเวิร์น หยุดเวลา ท่านั้นเลยเยี่ยม เยี่ยม เวลาเดินอีกครั้งหนึ่ง ไม่ตายอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันไม่ตายไม่ตายใช่ไหม <laughs> โอ้ my god กันเลยทีเดียว <laughs> โอเค ยาวไปยาวไป ต่อไปน่าจะเป็นโบนาเลฟนะครับ Silver Chariot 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 แปลว่าอะไรวะ อืมไม่รู้นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้ <laughs> มา เปิดก่อนได้เปรียบ แม่งดาบมึงยาวอ่ะ เอีย เอียเดเบิล เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ เอ้ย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 อืมเป็นไงล่ะเยอะมูดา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  หมอก เออมูดเดิน มูดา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  เรียบร้อยสแตนแตก เอ้ยเอ้ยมันกันดีจังวะเอ้ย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  กันดีใช่ไหมกันดีใช่ไหม กันดีใช่ไหม เฮ้ย โอ้ยโห มูดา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  หมันไส้แล้ว เอือกอือ เอือก เอือกเรียบร้อยมอบนะครับ แม่ <laughs> โอเคต่อไปก็น่าจะเป็นโจโจ้นะครับ คูโจโจทาโร่ อืมก็เป็น Stand ประเภทเดียวกับเราแล้วมันก็หยุดเวลาได้ด้วยนะครับแต่รู้สึกตามท้องเรื่องแล้วตอนนี้โจโจ้จะยังหยุดไม่ได้นะครับ ตอน ตัดสินชะตาหนุนมันถึงจะหยุดเปิดก่อนได้เปรียบ มูดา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  เออมูดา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  เออมูดามูดามูดาเอื้อเอื้อ แม่งกันอย่างเดียวเลย นี่อาเบนโต อืม อืมอืม เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ มาอุยาอุยาอุยาโอลาโอลาโอลา โอลาลาลาไม่ทัน <laughs> โดนผมต่อยก่อน เฮ้ยกันทันไว้ โอ้ยยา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 บูดาบูดาบูดา เออมูดาบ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 ูดา มาเดเบิร์มาออกมาแล้ว สแตนแตกคูโจก็คูโจเถอะวะ อืมการได้ไหมล่ะมึง เรียบร้อย ให้โอกาส โอ้โหสแตนแตกซะก่อนนะครับไม่รอดแบบนี้ เรียกมา เรียบร้อยเอาสแตนมึงแตกง่ายจังวะ โอ้ยเกือบโดน แต่ไม่โดนนะเสียใจด้วย เอามูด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 า เอื้อเอื้อเอื้อ มีดไปกิน อือ อือ อืออืออ้า อือ เปียง โลเดโลนะดา มูดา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 ไม่ตาย ไม่ตายใช่ไหมเอามีดไปกิน <laughs> มีดไม่ออก แต่โดนต่อยตาย <laughs> แม่ ผมรู้สึกไปเองหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมผมรู้สึกว่า ทำไมมันง่ายขึ้นวะ <laughs> ทั้งๆที่การแคสงวดที่แล้วมันยากๆนะครับ
ディオを止められる者は
และแล้วก็ไม่มีใครสามารถหยุดดีโอได้
絶対的な恐怖が支配する闇の世界。
ในโลกที่มืดมิดแห่งนี้
ディオはその野望を実現するまで、
ดีโอ นำความกลัวเข้าสู่ทุกที่เข้าสู่ทุกคน
再び悪日が昇るまでの時を必要とはしない。
อืม อ่านไม่ออกนะครับ ambition เนี่ยแปลว่าอะไร โตเกียวโตมาเด <laughs> อ้าว โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโจโจ้นะครับอืมเล่นดีโอด้วย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากเกมนี้ก็สนุกอีกเกมหนึ่งเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย่เย่เย่ฮ่าฮ่าฮ่า
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.